เจริญพรทุกท่าน วันนี้วันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ท่านทั้งหลายเป็นยังไงมั่ง สบายดีกันไหม โอ้ ตอบกันพุบพับพุบพับพับ สบายดีเจ้า สบายดีค่ะ สบายดีครับ อนุโมทนาสาธุสบายดีนั่นก็คือสิ่งที่ดี ถ้าไม่สบายก็พยายามทำให้สบาย มีคนหนึ่งพูดว่า คนเรานี่แปลก เอาร่างกายไปหาเงิน พอได้เงินมาแล้ว เอาเงินไปซ่อมแซมร่างกาย สุดท้ายเงินก็ไม่ได้ ร่างกายก็ไม่ได้ก็คือตาย หมายความว่าเราอยากได้เงินได้ทองเราก็ต้องเอาร่างกายของเราทุ่มเทลงไปทำการทำงานแต่ทำมากไป มันก็เลยทำให้ร่างกายป่วยไข้ เมื่อร่างกายป่วยไข้แล้วเป็นยังไง ก็ต้องไปหาหมอ เข้าโรงพยาบาล เอาเงินที่หามาได้นั่นแหละไปรักษาตัวเอง สุดท้าย ร่างกายรักษาไม่ไหวก็ตายเงินก็ไม่ได้ ร่างกายก็ไม่ได้ เสียทั้งร่างกาย เสียทั้งเงิน อันนี้ท่านบอกว่ามากไป เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองด้วย งานก็เราก็ทำ ไม่ใช่ไม่ทำ แต่ว่าถ้าทำไม่รู้จักพักจักพักผ่อนมันก็มากไป ทำงานที่ทำงานแล้วก็มาทำงานที่บ้าน งานที่บ้านคืออะไร ดูไลน์ ติ๊งต่อง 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 แล้วดูเฟซบุ๊ก ดู YouTube แล้วก็ดูซีรีส์หนังนั่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ โอ้โห เพิ่มความเครียด เพิ่มดีกรีของการทำงานมากยิ่งขึ้น ก็เลยหลับน้อย การพักผ่อนก็น้อย มันก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บเข้ามา เพราะว่าภูมิต้านทานในร่างกายของเรามันลดลง ลดลง ลดลง มันก็ต้านไม่ไหว ในสุดท้ายก็ตู้เว ตู้เว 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 เกิดอุบัติเหตุมั่งหลับใน แต่ถ้าหลับในในสมาธิไม่เป็นไรดี ดี เพราะฉะนั้นเราก็มาทำสมาธิกันนะ เราเปิดหลักสูตรหรือว่าเปิดการปฏิบัติธรรมเนี่ย อย่างเราสตรีมหรือว่าเปิดเครื่องเราจะเริ่ม 6 โมงเย็น 6 โมงเย็นเราจะเริ่ม ทุกวันเรามีการสวดมนต์อยู่แล้ว แต่จะเปิด เป็นทางการให้ออนไลน์ก็จะเริ่ม 6 โมงเย็นหรือ 18 นาฬิกา เริ่มออนไลน์ ก็จะมี การฟังพระธรรมเทศนาจากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินทโล จากนั้น ก็จะมีการประชาสัมพันธ์เรื่องการทำสมาธิเป็นอย่างไรก็จะมีอาจารย์หนุ่ม แล้วก็ท่านอาจารย์รังสิมัน มาประชาสัมพันธ์ให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบ ก่อนที่จะเริ่มสวดมนต์ก็พระอาจารย์ก็ขอพูดธรรมะบ้างสัก5 นาทีบางทีอาจจะไม่ถึงด้วย วันนี้โชคดีได้เวลา5 นาที ก็เลยจะพูดถึงเรื่อง พระพุทธเจ้าตรัสว่า กันหั่งธัมมังวิปหายะสุกังภาเวทะปันทิโต ผู้เป็นบัณฑิตพึงละสิ่งที่ทำให้จิตดำ พึงทำจิตให้ขาว หรือแปลง่ายๆก็คือทำจิตให้ดำเป็นบาป ทำจิตให้ขาวเป็นบุญ พระอาจารย์จะพูดบ่อยๆว่าจิตใสเป็นบุญจิตขุ่นเป็นบาป ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยโอ้ยมีเรื่องเข้ามาสู่จิตของเรามากมายถ้าหากว่าเราเสพข่าว เรื่องโควิดมากโอ้ย หวาดวิตกกังวลเรื่องน้นบางนี่บางคนอาจจะเครียดมาก นอนไม่หลับ กังวลเรื่องโควิดมากไปบางคนก็เสพข่าวเรื่อง สารพัดเรื่อง มันก็ยิ่งเครียดแล้วก็นอนไม่หลับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ รู้ว่าร่างกายมันสกปรกเราก็ไปอาบน้ำใช่ไหมล้างร่างกายของเราออกไปซะมันจะได้ไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บไม่โรค เกลื่อนโรคกลากตามร่างกายของเราไม่โรคเกิดโรคคันคันตามร่างกายคันศีรษะโอ้ไปอาบน้ำชำระสิ่งสกปรกออกไปซะมันก็จะได้หายคัน ทีนี้โรคทางใจเนี่ยโรคทางใจที่รับข้อมูลโน่นข้อมูลนี่หงุดหงิดมั่งเบื่อมั่งเซ็งมั่งกังวลมั่งเครียดมั่งเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องส่อเสียดเรื่องนินทาเรื่องใส่ร้ายป้ายสีกันโอ้ยโอ้ย มันวุ่นวายเหลือเกินนะโอ้โห อันนี้ก็คิดหนักเข้าไปอีกไอ้คำพูดนี่นะ มันทำให้คนรักกันก็ได้ ทำให้คนชังกันก็ได้ ทำให้คนมีกำลังใจต่อสู้ปัญหาชีวิตก็ได้ เพราะฉะนั้นเราเสพข้อมูลอันใดข้อมูลอันนั้นแหละก็จะไปทำให้จิตของเราใสก็ได้ขุ่นก็ได้ ไอ้ที่คนทำให้จิตตัวเองขุ่นนี่สิโอ้ยน่ากลัว เพราะว่าจิตขุ่นแล้วมันเป็นบาปบาปคือทำให้จิตของเรานี่มัวหมองมืดมน แล้วก็มองไม่เห็นความดีของคนอื่นด้วยนะด่าคนอื่นเฟ้งเฟ้งเฟ้ง แล้วก็ด่าสามีด่าภรรยาด่าลูกตัวเองด่าพ่อด่าแม่ด่าครูบาอาจารย์ด่าไปหมดเพราะจิตมันดำไง เพราะมันเป็นบาปแล้วเนี่ย มันจิตดำเนี่ยมันก็เลยทำให้ ออกอาการคือด่าคนนั้นด่าคนนี้ดูถูกคนนั้นเหยียดหยามคนนี้ใส่ร้ายป้ายสีคนนั้นถูกผิดฉันไม่รู้แต่ว่าฉันขอด่ามันก่อน อันนี้คือจิตมันดำถ้าจิตใสเป็นยังไงจิตใสมันก็มีเมตตาปรารถนาดีอยากให้คนอื่นมีความสุขโอ้ฉันมีความสุขแล้วโอ้ยมีความสุขจังเลยสวดมนต์กับคณะสงฆ์วัดเทพนี่โอ้โห ฉันมีความสุขมากฉันสบายใจมากฉัน หยุดเล่นไลน์ไป2 ชั่วโมง ว่าไป วันนี้ฉันไม่เล่นไลน์แล้วฉันขอมา เอาโทรศัพท์ของฉันมาติดต่อเรื่องการสวดมนต์กับคณะสงฆ์วัดเทพพอมาเปิดแล้วก็โอ้ได้ฟังเทศน์หลวงพ่อโอ้ยดีใจจังเลยแม่ กำลังอยากจะฟังพอดีหลวงพ่อก็เทศน์ถูกใจด้วยโอ้ยอย่างเช่น กันหั่งธรรมังวิปหายะสุกังภาเวทะปันดิโตผู้ฉลาด พึงละ ธรรมอันดำแล้วก็พยายามทำสิ่งที่ขาวๆให้เกิดขึ้น ก็คือทำจิตให้มันดำมันเป็นบาปถ้าทำจิตให้ใสมันจะเป็นบุญ อ๋อ มีหน้าเราถึงหงุดหงิดมีหน้าเราถึงเบื่อมีหน้าเราถึงเซ็งเพราะเราทำจิตให้มันขุ่นนี่เอง เมื่อมันขุ่นมากมันดำเนี่ยพอดำแล้วก็มองไม่เห็นความดีของคนอื่นโอ้ย เรื่องไม่ใช่เรื่องก็เกิดเรื่องขึ้นมา สามารถฆ่าตัวเองก็ได้ฆ่าคนอื่นก็ได้ด้วยนะฆ่าสามีก็ได้ฆ่าภรรยาก็ได้ฆ่าพ่อก็ได้ฆ่าแม่ก็ได้ฆ่าลูกก็ยังได้เลยสุดท้ายก็มาฆ่าตัวเองทำไมเขาฆ่าล่ะจิตของเขา dark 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 คืออะไรเนาะ dark dark แปลว่าดำ <laughs> จิตของเขาดำนั่นเองมันจึงมองไม่เห็นความดีของคนอื่นมีแต่มองเห็นความชั่วร้ายของคนอื่น และตัวเองก็ชั่วร้ายไม่รู้จักด้วยเพราะว่ามันดำแล้วก็มองไม่เห็นไงในที่สุดก็ฆ่าตัวเองตาย เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นบัณฑิตทั้งหลายเขาจะละสิ่งที่จะทำให้จิตขุ่นเขาจะพยายามทำจิตให้ใส เพราะฉะนั้นวันนี้ขอเชิญทุกท่านมาร่วมกันสร้างจิตใสให้เกิดขึ้นแก่ตัวเองจะได้เป็นบาปไม่ได้เป็นจะได้ไม่เป็นบาปคือเป็นบุญ มันจะได้ไม่เป็นบาปจะทำให้จิตของเราใสเบิกบานมันก็จะเป็นบุญจิตใสเป็นบุญจิตขุ่นเป็นบาป ต่อจากนี้ไปก็จะขอเชิญทุกท่านร่วมสวดมนต์กับคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์วันนี้สวดเรื่องรัตนปริตร รัตนปริตรก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ได้ให้พระอานนท์ไปสวดให้แก่เมืองเวสาลีที่เกิดเศรษฐกิจเสียหายโรคภัยระบาดโจรผู้ร้ายชุกชุม ก็ทำให้เกิดความสงบร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ประเทศนั้นเมืองนั้น เรียกว่าทำให้เขามีความสุข บัดนี้ได้เวลาแล้วก็ขอเชิญทุกท่านได้เตรียมตัวเตรียมใจทำวัดสวดมนต์เย็นกับคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์ การทำดีแม้จะมีปัญหาหรืออุปสรรคก็ขอให้ทุกท่านจงฝ่าฟัน เมื่อเราทำแล้ว ความดีนั้นจะเป็นอริยทรัพย์ให้แก่เราข้ามภพข้ามชาติ การที่เราสะสมแต่ละวันแต่ละวันนั้น เท่ากับว่า เราได้ชำระล้างจิตของเรา ที่เกิดความสกปรก ถ้าเราไม่ชำระล้างมันออกไป มันก็จะเกิดเชื้อโรค เชื้อโรคก็คือโรคหงุดหงิดโรคเบื่อโรคเซ็งโรคกังวลใจโรควิตกสารพัดเกิดขึ้น น้อยใจเสียใจ นั่นก็คือโรคโควิดใจ เราต้องมาสวดมนต์ชำระล้างออกไป นั่งสมาธิชำระล้างออกไปเดินจงกรมชำระล้างออกไปฟังพระธรรมเทศนาชำระล้างออกไป โรคโควิดทางใจก็จะจางไปจางไปจางไปเกิดเป็นจิตใส จิตตื่นจิตเบิกบาน ท่านก็จะมีความสุขในชีวิตเพิ่มขึ้น ท่านก็จะทำงานทำการได้ดีมากขึ้น ท่านก็จะมีความรู้สึกว่าชีวิตของท่านมีคุณค่ามากขึ้น แล้วท่านก็ยังจะได้ สะสมอริยทรัพย์อันนี้ข้ามภพข้ามชาติอีกต่อไป การพาท่านทั้งหลายแผ่เมตตานี้ถือว่าเป็นการเผื่อแผ่เป็นการสร้างเมตตาบารมีให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลท่านกล่าวว่า หลักสูตร หรือว่าคณะสาสมาธิการทำสมาธิเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะยิ่งมากยิ่งดี เหมือนกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันก็โยงใยไปทั่วโลก คนอยู่ที่ไหนก็เปิดอินเทอร์เน็ตได้ สามารถเล่น YouTube เล่นออนไลน์เล่น ไลน์เล่น WhatsApp หรือว่า WeChat โอ้ได้สารพัด แล้วประโยชน์ก็เกิดขึ้นกับบุคคลนั้นๆ เขาก็หูตากว้าง เช่นเดียวกันกับการสวดมนต์การนั่งสมาธิเพื่อแผ่หรือว่าสร้างพลังจิตกระแสบวก โยงใยจากไทย หรือว่าจากทั่วไทยไปสู่ทั่วโลก มันก็จะครอบงำ ให้พลังบวกนี้กระจายไป มันก็จะเกิดพลังบวก พลังบวกนี้ก็จะเกิดความเมตตาความปรารถนาดีนำมาซึ่งสันติภาพสันติสุขให้แก่ทุกคนได้ แต่ว่า ทำจำนวนน้อยๆเหมือนเทียนเล่มเดียวก็สว่างในที่จำกัด แต่ถ้าจุดเป็นล้านดวงพันล้านดวงมันจะสว่างไสวขนาดไหน ลองคิดดู ที่เขาบอกว่าดาวล้านดวงหรือว่าพันพันล้านดวงมันก็เกิดความสว่างไสว เช่นเดียวกับการทำคณะสาสมาธิยิ่งมากยิ่งเกิดพลังบวกมากเท่านั้นเกิดความสว่างไสวในใจของแต่ละท่าน โรคโควิดก็จะจางหายไปจากใจความสงบสุขใจก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเรามาสร้างความดีมาสร้างเมตตาธรรมเพื่อแผ่ให้แก่คนทั่วโลกแล้วเราจะได้บุญกุศลอย่างยิ่ง วันนี้มาพูดถึงเรื่อง มงคล 8 คือหลักการดำเนินชีวิต ให้เกิดความดีและเกิดความเจริญรุ่งเรือง เราได้ฟังมาแล้ว ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อที่ 9 วันนี้มาพูดถึงเรื่อง ข้อที่ 10 ก็คือสุภาษิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง การพูดคำที่ดีเป็นมงคลสูงสุดหรือว่าเป็นความดีสูงสุด ถ้าหากว่าเราพูดตรงกันข้าม เรียกว่า อัปปมงคล คือคำพูดที่ไม่ดี เช่นเขาก็พูดเป็น ทำนองว่า พูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากจะมีสีเขาว่าอย่างนั้น หรือว่าปลาหมอตายเพราะปาก มันตายเพราะปากยังไง ท่านไปสังเกตปลาหมอ มันจะชอบทำฟองน้ำขึ้นมา วับวับวับคนก็รู้ว่ามันคือปลา พอรู้ว่าคือปลาก็แหวเอาแหไปหว่าน มันก็จับปลาหมอขึ้นมาได้ รู้ว่าตำแหน่งนี้อยู่ที่ตำแหน่งนี้คือปลามันอยู่ แต่ถ้ามันไม่ทำ ฟองน้ำขึ้นมาก็ไม่รู้ก็มองไม่เห็น แต่ปลาหมอเขาทำปลาหมอนี่ชอบทำ มันก็เลย เป็นคำภาษิตว่าปลาหมอตายเพราะปาก เพราะฉะนั้นคำพูดเนี่ย พูดให้ดีก็ได้พูดให้ร้ายก็ได้พูดดูถูกก็ได้พูดเหยียดหยามก็ได้พูดส่อเสียดพูดนินทาพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบ หรือว่าพูดให้เรารักกันก็ได้อย่างหนุ่มสาวจะรักกันเนี่ยก็ต้องสรรหาคำพูดที่ดีๆ คำพูดที่สุภาพคำพูดที่ฟังแล้วมันรื่นหู คนนั้นก็ชอบใจด้วย สุนทรภู่ว่าอย่างนั้นนะอันอ้อยตาลหวาน ลิ้นแล้วสิ้นซาก ส่วนลมปากหวานหูไม่รู้หายประมาณนั้นประมาณนั้น ฟังแล้วแม่มันชื่นใจเบิกบานใจเพราะฉะนั้นคำพูดอีกตรงกันข้ามเนี่ย พูดให้คนเสียใจแล้วไปฆ่าตัวตายก็มี และคำพูดนี่เกิดสงครามกันก็ได้ คำพูดนั่นแหละยุติสงครามก็ได้ไม่ใช่ธรรมดาคำพูดเนี่ย แต่พระพุทธเจ้าท่านจะให้มาพูด คำที่ดีเพราะฉะนั้นคำพูดมีอยู่สองอย่าง หนึ่งคำพูดแบบสุภาษิตก็คือคำพูดที่ดี สองคำพูดแบบทุพภาษิตคือคำพูดที่ไม่ดี เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เราก็ควรจะพูดคำที่เป็นสุภาษิตมันจะเป็นมงคลคือความดีให้แก่ชีวิตของเรา พระพุทธเจ้าตรัสว่า คำพูดที่ดีเนี่ยมีอยู่5อย่าง หนึ่งคำพูดที่ถูกกาลเทศะ 2คำพูดที่เป็นจริง 3คำพูดที่สุภาพ 4คำพูดที่มีประโยชน์ 5คำพูดที่ประกอบด้วยเมตตา นี่คือ5ข้อ 5ข้อนี้เป็นคำพูด ที่เป็นสุภาษิต เช่นข้อแรกเรียกว่าคำพูดที่ถูกกาลเทศะ เราก็ต้องรู้จักบุคคลด้วย พ่อควรพูดอย่างไรแม่ควรพูดอย่างไรสามีกับภรรยาพูดกันอย่างไรหรือว่าเพื่อนต่อเพื่อนพูดกันอย่างไร พ่อพูดกับแม่แม่พูดกับสามีหรือว่าลูกหลานคุยกับคุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายคุยกับใครหรือว่าโยมทั้งหลายคุยกับพระ คุยอย่างไร หรือว่าโยมทั่วไปคุยกับผู้มีศักดานุภาพยิ่งใหญ่หรือว่าพระราชาพระมหากษัตริย์หรือว่า ผู้ที่เป็นข้าราชการชั้นสูง ควรจะพูดอย่างไร นี่รู้จักบุคคล และรู้จักชุมชน ถ้าเรารู้อย่างนี้เราก็จะ รู้จักกาลเทศะอย่างพ่อแม่ของเราเอาพูดกับพ่อแม่ เราอยากได้ตังค์พ่อแม่เราต้องพูดยังไง ถึงจะได้สำเร็จเอา ลองคิดดู ไปหาแม่แม่กำลังทำกับข้าวอยู่แม่อยากได้ตังค์แม่ นี่ไม่ดูกาลเทศะเนี่ยแม่กำลังทำกับข้าวอยู่แล้วแม่จะมีจิตใจจะให้ไหมล่ะ นี่คือเรียกว่าไม่รู้กาลเทศะแต่ถ้าแม่นั่งดูนั่งสบายๆเราก็ไปอ้อนซะหน่อยแม่ครับแม่ขา ทำท่าบีบนวดหน่อยโอ้ยแม่ครับแม่ขาแม่ อะไรลูก คือว่า ผมอะไร ผมนั่นนะแม่ อะไรลูกผมอยากได้โทรศัพท์มือถือโอ้ยไม่ยากแม่จะซื้อให้ นี่ก็เรียกว่าคำพูดที่ดีไปอ้อนหน่อย แต่พูดคำไม่ดีแม่ก็ไม่ให้นะ นี่รู้จักบุคคลรู้จักชุมชนรู้จักกาลเทศะในการพูด ทีนี้ต้องพูดคำเป็นจริงด้วยพูดคำจริงแล้วก็พูดคำสุภาพ พูดให้มีประโยชน์ แล้วก็พูดประกอบด้วยคำเมตตา บางคนพูดไม่เมตตาพูดแบบใส่อารมณ์ เรียกว่าพูดด้วยความโมโห พูดออกมาอย่างนี้อันนี้ ทะเลาะกันแน่ แล้วก็พูดไม่มีประโยชน์เรียกว่าพูดไร้สาระ มันก็มี พูดคำสุภาพใครฟังก็นุ่มหู ฟังแล้วชื่นใจเหลือเกิน คำพูดนี้ถึงบอกว่าฆ่าคนก็ได้ ทำให้คนมีกำลังใจ ไปสู่จุดหมายปลายทางที่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเน้นเรื่องการพูด5อย่างหนึ่ง คำพูดที่ถูกกาลเทศะ 2คำพูดที่เป็นจริง3คำพูดที่สุภาพ4คำพูดที่มีประโยชน์5คำพูดที่ประกอบด้วยเมตตา เรามาฟังนิทานเรื่องโคนันทิวิสาร โคนันทิวิสารนี่ก็คือ เป็น พระโพธิสัตว์ที่เสวยพระชาติเป็นโคนันทวิสาร แล้วก็มีพราหมณ์เอาไปเลี้ยง แล้วก็รักเหมือนลูกกอดเหมือนกับลูกของตัวเองเนี่ยให้ดื่มน้ำนมเลี้ยงอย่างดี โอ้ยโคนันทวิสารเนี่ยก็รู้ว่า ผู้ที่เป็นพราหมณ์เลี้ยงเนี่ย เป็นพ่อของตัวเอง ก็เลยอยากจะตอบแทนบุญคุณพ่อที่เลี้ยงตัวเองมาอย่างดี ก็เลยไปพูดกับพ่อว่า คุณพ่อ ผมอยากจะตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อที่เลี้ยงผมมาอย่างดีเนี่ย แล้วพ่อก็ที่เป็นพราหมณ์ก็แล้วจะทำอะไรล่ะลูก ให้พ่อไปพนันกับเศรษฐีโกวินทะโกวิน เศรษฐีโกวิน เขามีเกวียนตั้ง100 กว่าเล่มเขาเป็นพ่อค้าเอา เกวียนนี่ไปบรรทุกสิ่งของแล้วก็ไปขายตามบ้านเมืองต่างๆได้ทรัพย์สมบัติมามากมาย ชื่อว่าโกวินเศรษฐี นายพราหมณ์ผู้เป็นเจ้าของโค ก็ไปหาเศรษฐีโกวิน บอกว่าฉันมีโคตัวหนึ่ง ท่านมีโคเท่าไหร่โอ้ยฉันมีเยอะแยะ แล้วลากเกวียน ลำหนึ่งต้องใช้โคกี่ตัว2 ตัว 2 ตัว 2 ตัว ฉันขอท้าพนันฉันมีโคตัวหนึ่ง ฉันจะให้ เศรษฐีเนี่ย บรรทุกด้วยกรวดทรายดิน ประมาณ100เล่มเกวียน ฉันจะให้โคตัวเดียวของฉันเนี่ยลากไป ฉันท้าพนัน 1,000 กหาปณะ เศรษฐีโอ้โห โคตัวเดียวมันจะลากไหวเลย ของฉันเนี่ยบรรทุกสิ่งของไป ต้องอาศัยโคตั้ง2 ตัว2 ตัวแต่ละเกวียนอันนี้100เกวียนมันจะลากด้วย โคตัวเดียวได้อย่างไรเนี่ย เอา เศรษฐีก็ท้าพนันทันทีเอาก็เอา ตกลงเอาเกวียนไปตั้ง100 เล่ม แล้วก็บรรทุก หินทรายกรวดเต็มเลย ทีนี้ โคนันทวิสารกับพราหมณ์ก็เอามาแล้วก็เทียมเกวียนอย่างดี เมื่อเทียมเกวียนเสร็จแล้วก็ พราหมณ์ก็ขึ้นสู่หลังโคนันทวิสาร พอขึ้นไปแล้วก็เอาไม้ตี พูดไม่สุภาพเนี่ย ไอ้โคโง่ ไอ้โคโกง จงลากเกวียนนี่ไป โคนันทวิสารได้ฟังคำที่ไม่ดี เราไม่โง่ก็บอกว่าเราโง่ เราไม่โกงก็บอกว่าเราโกงเกิดความเสียใจน้อยใจยืนนิ่งเลย พอยืนนิ่ง เศรษฐีก็เห็นว่า โคลากไม่ไหว บอกลงมาลงมาตาพราหมณ์ ท่านแพ้พนันแล้ว ก็เลยเอาเงิน 1,000 กหาปณะให้เศรษฐีโกวินไป ก็เลยเอาโคนันทวิสารกลับบ้านพอกลับมาแล้วก็มานั่งเศร้าโอ้ยเสียเงินตั้งพัน นอนเศร้าซึมอยู่ โคนันทวิสารก็เห็นพ่อ มีอาการอย่างนั้นก็เลยเข้ามา พ่อ ท่านอย่าเสียใจเลย มันไม่ใช่ความผิดของผมเป็นความผิดของพ่อเองไหนว่าเป็นความผิดของเรายังไงแกเป็นคนบอกว่าให้ไปลากเกวียน ไปท้าพนัน อ้าว พ่อพูดกับผมไม่ดี พ่อพูดคำที่ ผมไม่ใช่คนโกงพ่อก็บอกว่าหาผมเป็นคนโกง ผมไม่ใช่คนโง่ก็หาว่าผมเป็นคนโง่ แล้วผมจะไปลากเกวียนพ่อทำไม ขอให้พ่อพูดกับผมดีๆได้ไหมคราวนี้ผมจะลากให้พ่อได้เต็มที่เลย ผมจะไม่ทำให้พ่อผิดหวัง แต่พ่อต้องพูดกับผมดีๆถ้าอย่างนั้นฉันก็จะพูดกับแกดีๆคราวนี้ฉันจะไปพนัน 2,000 กหาปณะ แกต้องลากให้ได้นะ โคนันทิวิสารก็รับปากว่าได้ แต่นี้ก็ไปท้าพนันกับเศรษฐีอีก เมื่อไปท้าพนันกับเศรษฐี เทียมเกวียนเรียบร้อยขึ้น สู่หลังโคนันทวิสาร ก็บอกว่า โคนันทวิสารลูกรักของพ่อ เจ้าจงลากเกวียนไปเถิด เพราะว่าลูกรักของพ่อเท่านั้นแหละโคนันทวิสารเกิดกำลังใจขึ้นมาทันที โคนันทวิสารลูกรักของพ่อ เจ้าจงลากเกวียนไปเถิดคำแค่นี้เกิดพลังมหาศาล ลากเกวียนไปตั้ง100 เล่ม เศรษฐีเห็นตกตะลึงเลยโอ้โห เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เศรษฐีแพ้พนัน ก็เลยให้เงินแก่ ตาพราหมณ์ ที่เป็นเจ้าของโคนันทวิสาร 2,000 กหาปณะ นี่คือคำพูดที่ดีๆเนี่ยสำเร็จประโยชน์ได้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า คำพูด ที่พูดด้วยความสุภาพพูดด้วยความจริงใจ พูดประกอบด้วยเมตตาก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้น คำว่า สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง คำพูดที่ดีที่สุดนี่ เป็นมงคล ให้แก่ชีวิตเรา แล้วก็มีอยู่5ข้อ 1. คำพูดที่ถูกกาลเทศะ 2. คำพูดที่เป็นจริง 3. คำพูดที่สุภาพ 4. คำพูดที่มีประโยชน์ 5. คำพูดที่ประกอบด้วยเมตตาถ้าใครทำได้บุคคลนั้นก็จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก็คงจบไว้เพียงเท่านี้